วุ่น
ตรงไปเลยเดี๋ยวเจอ เฮ้ยต้องขึ้นเขานะเนี่ย
เฮ้ยตรงแถวนี้แถวนี้มีคนแถวนี้มีคนอื่นแถวนี้มีคนอื่น
ลงดีๆนะลงดีๆนะ
แถวนี้มีคนอื่นนะระวังนะ
อ่ากู โอ้ยกูรอดว่ะ ทุกคนโชคดีนะ
กดกดแท็บดูมันจะมีคนคุยกันอยู่ตัวเนี้ย
เฮ้ยเจอ นี่ไงกินก่อน
เจออะไรเอ้าไอ้สัตว์กูแตก
อุ้ยไร
แต่งได้ไง
กูตกตกตายไอ้ควายเอ้ย
คาบนี่กดอะไรนะ
กด G
กระโดดช้ามันก็ไกลอยู่ไม่ใช่หรอ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูร้องตัวอื่นตัวอื่นมามีตัวอื่นมา
อุ้ย มันจะมันจะอันนี้เราปะ
มันจะกัดเราอะเมื่อกี้
ใช่หรอ ตลุมมันดิเรามีทั้งสองตัวเอาไหมล่ะ
เอออิ่มเลยเนี่ย
เอาป่ะเอาป่ะ
เอาใช่ปะ เอาใช่ปะ เอาใช่ปะกูร้องต่อเลยกูร้องต่อเลย
กัดหมดตัวกัดกู
เอ้ยอันนี้กูร้องโทษ
เฮ้ยกัดกันทำไม เลือดเราออกหนักว่ะ
เราก็ออกเราก็ออก
เอาดิเอาดิ
จุกจุกจุก
กัดโดนไหมวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ
การเราก็ตาย
เฮ้ยสวย
วู้ฮู้
เดี๋ยว แล้วเรา
กินกินกิน
เราสามารถ regen regen เลือดด้วยการกินได้ป่าวะ
อิ่มยัง
ไม่ไม่เชิงอิ่มอะเอาอีกก็ได้
กินกินให้อิ่ม
อันนี้อิ่มละ
โอเค
แล้วถ้านอนพักเฉยๆมันหายป่าวะ
ตอนแรกมันเหมือนจะเป็นมิตรนะแต่แบบมันกัดเราไงเราก็เลยมาดูเว้ย
เออก็เลยกัดคืนเลยไอ้เหี้ยเรามีตั้งสองตัว
ดีไหม
เราก็เลือดออกว่ะ
เป็นรูปบวกน่าจะฮิวอยู่ปะ
ไม่ตายไม่ตาย เฮ้ยโคน
แอ่งแค่เนี้ย กินได้ปะ
โคนนี่
เป็น
ถูถู
เฮีย
เหมือนหมาอะ
โง่จังวะเฮีย
อุ้ยพังตัวพังตัวแล้ว
นอตกิ้งโคน
ไอ้เนียนแล้วเนียนแล้วไปกันต่อพวกเราสมัย ยุคไดโนเสาร์มันมีโทรโข่งปะ มันแบบเรียกเพื่อนควักโทรโข่งออกมาเฮ้ยมาบุกบุกเงี้ย
เฮียน่าจะคำรามหรือเปล่างั้นอะ
ไม่เจอน้ำเลยวะ
เนี่ยเราว่าข้างหน้ามีน้ำลางสั่งบูเราบอกมา
นักสังหรณ์
เฮ้ยนั่นไง จริงด้วยเห็นปะ
ยาดมนี้มีไหม
เฮ้ยมันมีเคเลยอ่ะอ๋อไม่ใช่นั้นเป็นหิน
ระวังนะเอ้บ่อน้ำใหญ่ๆส่วนใหญ่จะมีจระเข้
ทำไมกูยังแดกไม่ได้อีกอะ
ต้องลงไปลึกกว่าเดิม
เออ
จระเข้หรือเปล่าไอ้จุดดำๆอ่ะ
ไม่ใช่
อันนี้คือกินน้ำเหรอเนี่ย
ใช่
ว้า
ตัวอะไรอะ กูว่าแล้วมันต้องมีจระเข้
ได้
แล้วทำไงอ่ะ
ลาก่อน
ไม่ได้ละตายหาไม่รอดละ
ทำทำไงไม่ได้อะตายลาก่อน
ตกใจเลย
กูบอกแล้วให้ระวังไอ้เหี้ย กูก็
เหี้ย
กูก็งงอยู่ไอ้ที่มาเมื่อไหร่วะไอ้
ไม่เห็นเลยอ่ะไม่เห็นเลยดำๆเลยอ่ะ จอกูร้องเห็นเห
โอ้
แม่ง
รอ
ย
ตาบอดเนี่ย
ไม่เห็น
คือเวลาไอ้สัตว์เท้าไอ้เหี้ย
แม่งอะ
เล่นมาตั้งนานไอ้เหี้ย
อ้าว
โอ้โห กูจะโตขนาดนี้ไอ้เหี้ย
อยู่โดดเดี่ยวเลยดิ
เราเรือเสาเงี้ยไอ้เหี้ยหาว
โอ้แล้วมึงเฝ้าบ่อมันเฝ้าบ่อได้ไงวะคนเล่นอ่ะ อยู่เฉยๆนะ
คือเวลาถ้าเกิดมันมีจระเข้อยู่ในบ่อคือถ้าเกิดมีคนมากินน้ำมันจะไฮไลท์ขึ้นอ่ะ
ไฮไลท์ อ๋อ
แบบ
ของจระเข้อะ
ตัวจะเรืองแสงอ่ะ ใช่ในจอจระเข้มันจะเรืองแสงพาวะ
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
<laughs> ลองเปลี่ยนลองเปลี่ยน
แล้วที่หน้ามันลงไปกินก่อนกูด้วยนะ แล้วกูตาย
ลองเปลี่ยนสายพันธุ์เล่นไหมล่ะ
อุ้ยเออแล้วไอ้จระเข้ตัวที่มันกินเราเมื่อกี้ตัวใหญ่ด้วยน่ะ
อืม
ตัวใหญ่กว่าด้วยเพอเพอ
เออมันจะมีออร่าขึ้นใช่ป่ะถ้ามีคนมากินน้ำอ่ะ
ใช่
โอเค เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะเฮ้ยมีนกมีนกมีนกนกมากินน้ำกูร้องซ้ายมือ
ไหน
ซ้าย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 
มันเห็นนะลีน่า
น่าเห็นเหรอ
ซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายซ้าย
มันเห็นลีน่านะระวัง มันต้องอยู่ในน้ำ
มันบินมามันบินมา
ไหนอะ
รอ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 ดักรอดัก เฮ้ยตรงนั้นมีป่าทางขวา
อืม
เอ้ยเอ้ยหลงก่อนเอ้ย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 มันลงน้ำกูพุ่งกูพุ่ง
ป่าเยอะเลย
กูพุ่ง กูพุ่ง
โอ้ยตัวนี้เป็นนกนกมันเป็นนกที่กินน้ำ ไม่กินน้ำหรือกินปลา
ไอ้
แล้วกูได้อะไรมาเนี่ยติดฟันกู
วู้ฮู
อะไรติดฟัน้กูวะ
<laughs> ปลาไงปลา
วู้ฮู
กด E กด E เพื่อกินกด E เพื่อกิน
้
กด E แล้วอะ
กินในน้ำหรือกินบนบกวะลากไปกินในน้ำดีกว่ากูลองกินไหม
ไหน
กินยังไงอ่ะกด
อ่ะอันนี้คือไดโนเสาร์เหรอ
ใช่
เฮีย
กินยังไงอ่ะ
กด E ค้างอะ
กดเดี๋ยวต้องกด G
กด G
กด G ปล่อยมาก่อนปล่อยมาก่อน
มันแบ่ง แบ่งเพื่อนกินได้ปะกด G
นั่นแหละปลาตัวใหญ่กินได้
แดกปลากัน
เฮ้ยทำไมตัวใหญ่จังอะปลาที่อะไรเนี่ย
ย้อยเลย
เอ้ยแดกไม่ได้อ่ะ
ฮะเรากินไม่ได้หรอ
โอ๊ยโอ๊ย
ต้อง
บักเหรอ
โอ๊ย
พุ่งเหรอ
มันบักเหรอ
เออปลามันบั๊กปะวะ
เออทำไมปลามันอยู่นิ่งอย่างนะน่าจะบักแหละ
แม่แล้วคือกูอะไรติดฟันกูไม่เห็นหรอ
เราขึ้นบนบกหรือขึ้นบนบก
เฮ้ยเฮ้ยไดโนเสาร์กูลองเพียบเลยไดโนเสาร์มาพร้อมพร้อมพร้อมครอบครัว
ไหน
นู่นนู่นนู่นบนนู้นบนนู้นนั่นนะ บนนั้นข้างหน้าเราข้างหน้าเรา อยากขึ้นไปนะมันเห็นนะ
หน้าปลามันติดฟันเราเนี่ยเรากินไม่ได้ เอาไปล่ามาดิ บั๊กแน่เลยอ่ะปลามันติดฟันอ่ะ
มาแบบสองพี่น้องสองพี่น้อง
กินไม่ได้อ่ะปลาติดฟันอ่ะ
ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหม
กินปลาตัวใหญ่
แต่ตัวไม่ใหญ่มากลากลงน้ำได้เลย
นี่ปลาตัวใหญ่
น่ากินได้ไหม
กินได้ เฮ้ย
ปลามันติดฟันกูอ่ะ
เฮ้ยอ้าวกิน
เอามาจิ้มมา
มันกินตัวเล็กทำไมวะเนี่ย อ้าว
ปลาติดฟัน
อ้าวปาติฝันเลย ลองแค่ให้หน่อยเร็ว
ปลามันติดบอลมันกินยังไงอะ
แค่ให้หน่อย
กดอีค้างหรือเปล่าลองดู
กิน
เปิดค้างแล้วอะ
ลองขึ้นไปบนบกแล้วลองกินดู
กินมันบก
เออกูโยนทิ้งแม่ง
เนี่ยกินได้ละ
กด G
ละไอ้เหี้ย กดจีอะเมื่อกี้เออ
อ๋อ
ปลาติดฟันอ๋อขึ้นผิวน้ำแล้วกด
อ๋อ
E
อ๋อนี่ไง ใช่ด้วย
อ๋อต้องขึ้นผิวน้ำ
ขึ้นบนบก เฮียปลาติดฟันหาไว้เหี้ย <laughs> เอาไม้จิ้มฟันไว้สัตว์ ตรงนี้น่าจะอยู่ได้ยาวๆนะเพราะมันมีปลาให้กินเยอะ
เมื่อกี้สองพี่น้องเลยไอ้ไอ้เนี่ย ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ไดโนเสาร์อะ
อะไรอะอะไรอะ
เนี่ยเนี่ยลงลงอันนี้ไปอ่ะกูร้อง ลง น้ำตกอ่ะ
ลงไปเหรอ อุ้ยกูจะตกลงไปตายไหมเนี่ย ลงไม่โดนน้ำอ่ะ เฮ้ได้อยู่ นี่มันอันนี้อ่ะเหมือนแบบ
กด spacebar มันบั๊กเหรอ
ตรงนี้มันบั๊กอะเนี่ย
ลงลงลงไปอีกลงไปอีก
เออ มันเป็นพื้นเลยเว้ยมันไม่มีน้ำเลยเฮ้ย
กดที่ขวาจะได้พุ่งไว
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
ติดเหมือนเดิมไอเวน
เนี่ยเดินขึ้นได้ไหม เดินขึ้นได้ไหม
เฮ้ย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 สู้เหรอ เฮ้ย
ทำไมตรงนี้มันไม่มีน้ำอะ
บัก
เฮ้ย
บักมึงเยอะจังวะ
เฮ้ยจะตายกูจะตายกูจะตายเฮ้ย
กูตายก็ได้นะเอาดีๆแค่
ดำก่อนดำนี่กูได้เปรียบ
เนี่ยได้อยู่เนี่ยได้อยู่
ตี
นั่นดิ
ตัวหมา
เฮ้ย
หมาว่ายน้ำ
เอาโอ้ โอ้
ตายตายเหอะอีกตายเหอะ
เออกูปล่อยกูตายเถอะกูน่าจะมี
ตายเหอะ
แบบว่า
มันมีทับคิวไหมวะ
เออทับคิวได้ปะ โอ้ยตายดีกว่า
เฮ้ยเจอเข้ไอ้เข้เอ้ยเอาไงดีอ่ะเจอเข้สายพันธุ์นึงอ่ะ
ต่อยมันดิ
ได้ได้กูร้อง
มีสายพันธุ์เดียวกัน
คนละสายพันธุ์เหรอ
กูร้องจะ กูร้องกูร้องใจนี่ใช่ป่ะกูร้องจะ
ฮะ อ้าวไม่ stream ค้างอะ
อ้าโอ้โอ้
อะ อะไรอะ
ตัวเบลอเลย
ตายละ
ไอ
สัตว์ตายไอ้เหี้ย
บอกให้เขามารับกูหน่อยได้ไหม
เฮ้ย เจอเจ้าถิ่น
ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาฆ่ากูหน่อยดิ
โอ้โห ตัวเบลอเลย อุ้ยเราเจอน้ำกูร้อง เราใกล้กันแล้วตัวเราใหญ่ขึ้นแล้ววะ
อืม
เฮ้ยใกล้ๆนี่
ไม่มีอะไรให้กินเลยอ่ะ
อุ้ยไอ้เคแน่เลย ตกใจแน่เลยอุ้ยกินพืชตัวเบลอเลย อย่านะ
ไม่มีอะไรให้กินจริงริชาร์ด
อย่าอ้า
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
โอ้ย ขอกินด้วยดิเอ้ย
ของรังผึ้ง
เอ้ยเอ้ย
มาตอมกูทำไมล่ะกูยังตัวเล็กอยู่
ขอกินหน่อย เฮ้ยโห งกว่ะ กินด้วยดิ กินหน่อยเฮ้ย เออ ไปเลย เฮ้ย ไม่เอาก็ได้วะ เหนื่อยดิเหนื่อยดิวิ่งไม่ได้แล้วดิ เหนื่อยดิ เฮ้ยหันหน้าไปทางนู้นเหนื่อยวิ่งไม่ได้แล้วดิ <laughs> นอนพักแล้วกูร้องเรารอดว่ะ
ทำไม่รอดละไม่มีอะไรให้กินจริง
จำไว้ได้เรารอกินอิ่มก่อนเจอกันรอกินอิ่มก่อนเล็งอยู่เล็งไว้อยู่ มาเจอกันหน่อย หืมยังไงเราอะ หืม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 อ้า
ทำไมหินลอยได้ด้วยอ่ะ
ใช่ดีนะ
ทีเดียวตายเลย อุ้ย เอา เหี่ยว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  เหี่ยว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 เราต้องย่องไปเบาๆแง้มโดนไอ้เข้กิน
อะไรตายอีกแล้วเหรอ
ยัง ย่องกันย่องกัน โอ้โคตรช้าเลยว่ะพี่ใหญ่ครับแบ่งกันหน่อย เอาหงอาหารนะ โอ้โหสามเขา ไทเทราท็อป เพื่อน
ไอเซราท็อป
เอาเลยเพื่อน ช่วยอยู่ตรงนี้ ไซเทราท็อป ไอ้สองคนนั้น ไม่แบ่งเลยอ่ะ คนก็หิวเป็นนะเว้ย ว่าไงดีอ่ะ เฮ้ยอันนั้นคืออะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยน้องไก่ทางนั้น อาหารเฮ้ย ตัวอะไรเฝ้า อุ้ย อร่อย เอ๊ะตัวอะไรอะเสียงตัวอะไรวะกำลังอร่อย อย่าขาดจังหวะ สามเขาเจอกันหน่อยไหมเราอ่ะ อืมกัดเราวิ่งหนีนี่ ซ่าไหมซ่าไหมซ่าไหม
โคตรขี้ขลาดเลย
<laughs>
ปีนไม่ได้ปีนดิเฮ้ยมันมาแล้วเลย ขึ้นได้หรือเปล่า ขึ้นได้หรือวิ่งทันหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
นี่ปัญญาอ่อนเลยช่วยด้วย
เฮ้ยเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ทำร้ายสามสามเข่าอ่ะทำร้ายซาลาท็อปอ่ะปุ๊บมันฟ้องเลยอ่ะฟ้องเลยอ่ะ <laughs> พูดอะไร อืมนี่ นี่นะมาดิ มาดิวะ มาดิวะ มาดิวะนี่นี่ อืม อืม อย่านะอย่านะขี้โกงอยู่ตรงนั้นน่ะอืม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 เฝ้าเหรอเฝ้าเหรอ
นี่มันกดสตรีนเลย ไอ้เสร็จ
ไอ้คำรามโชว์เหมือนเลยเลย โอ้โหมีไอ้เคด้วย
อะไรอ่ะ
หลองตรงเรามีครบเลย มีกินพืชมีไอ้เค มีไอ้เคในน้ำด้วย
ไหนไอ้เควะ
ลงไปแล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้กินปลาลงไปแล้ว
งั้นเราลงไปในน้ำดิ
โอ้มันดักอยู่ข้างล่างเลยเนี่ยแน่นอนเลยเนี่ยมันอ้าปากรออยู่เนี่ย <laughs> กระโดดปุ๊บฟับเข้ากระเพาะเลย มันมีข้างๆอีก อีกอีกคนหนึ่งนั่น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 ทะลุมาโต ทะลุมาโต อะไร อะไรอะ เฮ้ยอะไร
ลูกตานี่คืออะไรอ่ะ
จุดทำรัง เออจุดทำรังหรือเปล่าวะไม่แน่ใจเหมือนกันนะไม่รู้เหมือนกันนะ
อยู่เป็นครอบครัวเลยอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า
เมื่อไหร่จะเจอกันเนี่ย เมื่อไหร่พวกจะเจอกัน
มากันห้าคนกูร้องมาช่วยหน่อย
ไม่น่า อยู่ไหนเนี่ย อยู่คนละ อยู่คนละไบโอมกันอะ
มา
ไบโอม
น่ะไม่ตรงไอ้ตรงลูกตาโอ้ยอยู่กันห้าคนเลยอ่ะครอบครัวสุขสันต์อ่ะ
ใช่หรอ ไหนอะ
โหแล้วอาหารอยู่ในนั้นด้วย อ้าวมาอาบน้ำเล่นแถวนี้
ไม่มีรอยเท้า
เจอกันหน่อยหรือไหม พ่อแม่ไม่อยู่พ่อแม่ไม่อยู่ จะตายดิน่ะเลือดไหลน่ะเอาแล้ว
<laughs> อะไรดีนะไม่เป็นไร
อะไรน่าทำอะไรอะ
เมื่อกี้ที่อะไรวะงง
อ๋อโดนฆ่าไปแดกละ